ภาษาเพื่อการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ The Language for Communication and Public Relations คำอธิบายรายวิชา หนึ่ง สื่อสารปฏิสัมพันธ์และเผยแพร่ข่าวสารข้อมูลกิจกรรม โดยเครื่องมือสื่อสารต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ บรรลุวัตถุประสงค์ดำเนินงานอย่างมีระบบแบบแผน โดยศึกษา สืบค้น เรียนรู้ทฤษฎีหลักการสู่การลงมือปฏิบัติอย่างมีทักษะ สมรรถนะและคุณภาพ ภายใต้กรอบจรรยาบรรณวิชาชีพ และความยอมรับอันเป็นสากล นำเสนอเผยแพร่ข่าวสาร ข้อมูลกิจกรรม บริการต่างๆ ได้อย่างเป็นประโยชน์ มีคุณค่า และสร้างสรรค์ ส่งเสริมภาพลักษณ์และส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจอันดี สร้างทัศนคติ เจตคติที่ดีต่อบุคคลองค์กร ชุมชน และสังคม เพื่อให้เกิดการยอมรับ ความร่วมมือ และได้รับการสนับสนุนจากสาธารณชนอย่างยั่งยืน กิจกรรมภายในหลักสูตร ใช้แนวทางการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ศึกษาเรียนรู้ภาคทฤษฎีจากหลักสูตรสู่การลงมือปฏิบัติจริง เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญ วิทยากรรับเชิญพิเศษที่มีประสบการณ์เฉพาะในสายอาชีพ สร้างสรรค์ผลงานและนำเสนอผลงานในสถานการณ์จำลอง และการนำไปใช้ในชีวิตจริงในสายการเรียนและอาชีพในอนาคต สมรรถนะเฉพาะของผู้เรียน สมรรถนะการเรียนรู้ในด้านการจัดการตนเอง การสื่อสาร การรวมพลังทำงานเป็นทีม การคิดขั้นสูง และการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ทักษะสำคัญของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี คือทักษะทางด้านความรู้ และทักษะทางอารมณ์ มีการเชิญวิทยากรพิเศษที่มีความชำนาญมาแบ่งปันประสบการณ์ คือ คุณณัชยา สงวนสุข ผู้ประกาศข่าวออนไลน์ช่องแปด และเป็นนักเรียนเก่าโรงเรียนราชินีบน อาร์ บี รุ่นที่ เจ็ดสิบเจ็ด